สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะ วันนี้สะใภ้ Kingdom เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสบายดีไหม วันนี้เดี๋ยวเราจะมาให้ดู เมนูใหม่ของเราวันนี้นะคะ เมื่อวานนี้ทำไส้อั่วไปแล้ว แต่วันนี้2วันถัดมา เราก็จะมาทำไส้กรอกอีสานข้าวกับวุ้นเส้น เดี๋ยวจะมาให้ดูส่วนผสมว่าสะใภ้ Kingdom เขาเตรียมอะไรไว้ แล้วสูตรของเขาเป็นยังไง ง่ายหรือยากแค่ไหน ขอบอกว่าไม่ยากเลย ส่วนผสมไม่กี่อย่าง ถ้าจำได้ก็คือไม่ต้องจด แต่ถ้าใครไม่เข้าใจก็ส่งมาถามได้นะคะ เดี๋ยวจะบอกสูตรให้ไม่ห่วงค่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า ส่วนผสมทำไส้กรอกอีสานข้าวกับวุ้นเส้นมีอะไรบ้าง ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ อันนี้นะคะคือส่วนผสมไส้กรอกอีสานข้าววุ้นเส้นที่เตรียมไว้ ก็จะมีที่เห็นอยู่นี้นะคะ อันอย่างแรกก็คือหมูนะคะ หมูบด หมูติดมันบดหยาบๆ1 กิโล แล้วก็กระเทียมตำหยาบๆนี่นะคะกระเทียม ตำหยาบๆ2 ขีดหรือ200 กรัมอะค่ะ แล้วก็ ต่อไปก็คือเกลือนี่เลยค่ะ เกลือนี่นะคะ เกลือ2 ช้อนชา แล้วก็ซีอิ๊วขาว พื้นที่น้อยหน่อยเนาะ <laughs> ต้องค่อยๆจับเดี๋ยวจะหก ซีอิ๊วขาวนี่ค่ะซีอิ๊วขาวจะใส่น้อยหน่อยนะคะแล้วแต่คนชอบว่ารสชาติแบบไหนแต่ว่าสูตรของสะใภ้ Kingdom ก็คือจะประมาณนี้ซีอิ๊วขาว3 ช้อนโต๊ะค่ะ3 ช้อนโต๊ะ แล้วก็มีน้ำมันหอยนี่นะคะน้ำมันหอยค่ะน้ำมันหอย4 ช้อนโต๊ะ อย่างที่บอกค่ะแล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหนแล้วก็ผงปรุงรส จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แต่อันเนี้ยผงปรุงรสของเราก็จะเป็นแบบนี้คือผงปรุงรสแบบนี้ นะผงปรุงรสนี่ก็คือทำจากพืชผักนี่เลยค่ะ ทำจากพืชผัก นี่นะคะ ทำจากพืชผัก ผงปรุงรส แล้วแต่ชอบค่ะ3 ช้อนโต๊ะแล้วก็น้ำตาลทรายขาวนี่ค่ะน้ำตาลทรายขาว น้ำตาลทรายขาวก็2 ช้อนโต๊ะแล้วแต่คนชอบหวานแล้วหวานน้อยหวานมาก แล้วก็มีข้าวสุกค่ะข้าวสุกนี้ เห็นไหมคะ ข้าวสุก อันนี้ของสะใภ้ Kingdom ใช้แบบสูตรข้าวสุกนะไม่ได้ใช้ข้าวเหนียว ข้าวสุกค่ะข้าวสวย400 กรัมนะคะอันเนี้ย400 กรัม400 กรัมเดี๋ยวเรามาดูกันตรงนี้ ข้าวสวย400 กรัม แล้วก็วุ้นเส้นแช่น้ำตัดเรียบร้อยแล้วก็คืออันนี้ค่ะวุ้นเส้นแช่น้ำตัดเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็หมูที่เห็นเนี่ยค่ะหมู นี่ชั่งเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็ จะมาดูส่วนผสมแต่ว่าจะมีเพิ่มอีกอย่างสองอย่างบางสูตรเขาอาจจะไม่มีแต่ว่าสูตรของสะใภ้ Kingdom ของเรานี่จะทำแบบสูตรของตัวเองเนาะก็ใส่มันเพิ่ม จากที่หมูที่บดหยาบไว้ที่หมูติดมันค่ะอันนี้จะใส่มันเพิ่มไปอีก แล้วก็จะมีอันนี้ค่ะที่เพิ่มมาก็คือ แล้วแต่คนชอบอันนี้คือหนังหมูต้มนะคะซอยเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้ไม่ต้องเล็กมากค่ะเดี๋ยวจะขาด แบบนี้เนาะ หนังหมูหนึ่งถ้วยแบบนี้แล้วแต่มากแต่น้อย ตามจำนวน นะคะนี่คือส่วนผสมของสะใภ้ Kingdom แล้วก็ถ้าใครจะเพิ่มเติม พวกซอสปรุงรสอะไรอย่างเงี้ยข้าววุ้นเส้นหรือหมูหรือมันหรือหนังหมูอ่ะก็แล้วแต่คุณชอบนะคะ ตามสบายเลยค่ะเพิ่มรสได้ตามใจชอบ <laughs> แต่สูตรอันเนี้ยของสะใภ้ Kingdom ประมาณนี้ก็มีไส้หนึ่งถ้วย มีไส้หนึ่งถ้วยที่เตรียมไว้ แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนผสมกันว่า เราผสมกันแล้วหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงเนาะแป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้ก็อ่างที่เราล้างไว้เรียบร้อยละ ล้างเช็ดทำความสะอาดเรียบร้อยละแล้วก็ใส่หมูลงไป นี่ค่ะ ใส่ส่วนผสมลงไป เดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่เราส่วนผสมใส่อีกทีนึงแล้วก็ เดี๋ยวมาเช็คกันว่าหน้าตาเขาออกมาเป็นยังไงเนาะดูซิว่าหน้าตาจะแบบ สละสลวยใช้ได้ไหม นี่เราก็ ใส่ส่วนผสมลงไป แล้วก็ขยำให้เข้ากันแบบนี้เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เข้ากันแบบนี้ เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ แป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะส่วนผสมเกือบทุกอย่างลงไปผสมในอ่างแล้วเนาะอันนี้ก็วุ้นเส้นค่ะ ล่าสุดนี้เป็นวุ้นเส้น แล้วเดี๋ยวเราผสมกันต่ออีกนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาชิมรสชาติว่ารสชาติเขาเป็นยังไงก่อนที่เราจะไปใส่ยัดใส่ไส้นะคะเราจะมาดูรสชาติว่ารสชาติใช้ได้ไหมก่อนที่เราจะไปยัดใส่ไส้แล้วเราก็จะมาชิมกันให้พอดีพอดี ไม่เค็มเกินไม่หวานเกินเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อพอหลังจากที่เราผสมเราก็จะทิ้งเขาไว้แป๊บหนึ่งค่ะ หลังจากที่เรา ผสมเครื่องรวมกันแล้ว ตอนนี้ก็เอาไปเข้าไมโครเวฟ ลองเวฟแล้วก็ลองมาชิมดูเนาะว่ารสชาติเขาจะเป็นยังไงมั่งนี่ค่ะ ลองเวฟดูแล้ว ลองชิมดูก่อนนะว่าเค็มเกินไปไหมหวานเกินไปไหมหรือว่าต้องมีเติมอะไรเพิ่มเติม ใช้ได้นะคะเนี่ย ใช้ได้ค่ะ รสชาติพอดีเลย ตามสูตรที่บอกให้ไปอะค่ะ รสชาติออกมาพอดีเลย แล้วเกิดว่าใครชอบเค็มอีกนิดนึงหวานอีกนิดหรือกระเทียมเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยก็เติมกันไปเนาะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่เราทิ้งเขาไว้สักแป๊บหนึ่งแล้วก็ จะเอามาใส่ กะละมังหรือถาดหรืออ่างอะไรก็ได้ แล้วก็เราก็จะมาเตรียมรอยัดค่ะ วันนี้หลังจากที่เราผสม ไส้กรอกส่วนผสมไส้กรอกทุกอย่างรวมกันหมดแล้ว เดี๋ยวเรา หลังจากที่เราทิ้งไว้เสร็จแล้วประมาณ 20 นาที เดี๋ยวเราก็จะมากรอกใส่กระบอกนี้ค่ะ แล้วเราก็จะมายัดกัน แต่จะมาบอกอีกทีนึงว่าตอนที่ผสมใส่อะไรลงไปบ้าง ส่วนผสมที่ใส่ลงไปตอนแรกก็คือเอาหมูคลุกกับ ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำมันหอย แล้วก็เอากระเทียมพริกไทยเม็ดแล้วก็ผักชีที่เราซอยไว้ ถ้าเราอยากให้มีรสชาติ เราก็ใส่ก้านผักชีลงไปด้วยก็ได้ ถ้าใครไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่เกลือ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสน้ำตาลเข้าด้วยกัน ผสมกันให้ทั่ว แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาว แล้วก็วุ้นเส้น คลุกกันอีกทีหนึ่งคลุกกันให้ทั่ว แล้วเราก็ใส่ข้าวค่ะ ใส่ข้าวลงไป แล้ว ผสมกันคลุกเคล้ากันให้ทั่ว แล้วเราก็ปล่อยเวลาทิ้งไว้ แล้วตอนนี้เราช่วงเวลาที่เราทิ้งไว้ในนี้ก็ได้แล้วได้เวลาที่เราจะมายัดใส่ในไส้ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าตอนใส่ในไส้ ตอนยัดใส่ไส้เราจะมายัดกันยังไง แล้วก็เราก็จะมามัดเป็นลูกๆกันแบบไหน เป็นลูกเล็กหรือลูกใหญ่ แล้วเดี๋ยวจะให้ดูกันนะคะว่าทำแบบไหนวิธีไหน แล้วก็ แล้วแต่ตามใจชอบเนาะ แต่ละคนก็คือตามใจชอบ ก็จะเอาลูกเล็กก็ได้ ลูกใหญ่ก็ได้ หรือตามเมืองไทยอ่ะเขาก็จะเป็นแบบว่า ลูกยาวๆแบบ ประมาณสัก เท่านี้เนาะ ประมาณสักเท่านี้ แต่ว่าอันเนี้ยของสไป Kingdom ก็คือจะทำลูกเล็กด้วยลูกใหญ่ด้วยแล้วแต่คนชอบแบบไหน ก็วิดีโอก็ไม่ค่อย ตั้งไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าตอนยัดว่าเป็นยังไง เตรียมกระบอกยัดปั่นมาให้สุดนะใส่กระบอกก็ประมาณนี้ก็คือยัดทีหนึ่งก็ได้ประมาณโลนึงเนาะโลนึงก็คือนี้เราก็เดี๋ยวเราก็เตรียมยัดข้าว แล้วก็ไส้ก็จะอยู่ส่วนปลายแล้วก็ เราก็ใส่ไส้ไว้เรียบร้อยแล้วค่ะใส่ไส้ไว้ตอนนี้เราก็มาใส่ มากรอกส่วนผสมของไส้กรอกข้าวลงกระบอกยัดกันต่อนะคะ ของ สะใภ้ Kingdom เนี่ยเพิ่มเติมมาอย่างหนึ่งก็คือที่บอกอะค่ะใส่ก้านผักชีซอยลงไปด้วย เพราะว่ามีวุ้นเส้นแล้วเวลาเรากินเขาเราก็ จะมีรสชาติ หอมก้านผักชีหอมพริกไทยหอมเครื่องอะไรพวกนี้ค่ะ พอเราใส่กระบอกเสร็จแล้วเนาะส่วนผสมมายัดไส้ค่ะไส้ที่เราเตรียมไว้ คราวนี้เราก็จะมามัดปลายไส้เขาไว้เนาะ มัดปลายไส้ตรงนี้ไว้ค่ะ รีดลมออกมาแล้วก็ ขมวดปลายไส้เข้าไว้ ใครไม่ขมวดแบบนี้ก็ขมวดสักสองรอบอะค่ะ ขมวดแบบนี้สักสองรอบ แล้วก็ พอขมวดเสร็จแล้วเราก็จะมา ค่อยๆจับไว้นะคะค่อยๆจับไว้ตอนปลายอย่างเงี้ยค่ะตอนที่เราหมุน ก็ออกมาแบบนี้ เป็นไงคะ เสร็จแล้ว ตอนที่เราหมุนเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็ ก่อนที่เราจะมายัดไส้เต็มที่เราก็ไปทำเชือกไว้ค่ะ อันนี้คือเชือกที่เราเตรียมไว้นะคะเชือกที่เราจะไป มัดไส้กรอกเป็นท่อนๆเราเตรียมไว้แล้วแล้วฉีกไปแล้วค่ะจากเส้นใหญ่ก็ฉีกเป็นเส้นเล็กๆเอาแล้วเดี๋ยวเรามายัดกันเนาะแล้วเราจะมาให้ดูว่าเรามัดกันยังไง อันนี้คือไส้ที่เรายัดแล้วก็จะออกมาแบบนี้ค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะมามัดกันเนาะ เดี๋ยวจะมัดให้ดูสักข้อสองข้อค่ะ นี่เป็นยังไงคะ เนี่ยค่ะมัดแบบนี้ค่ะมัดแบบนี้เลยนะคะแล้วแต่ใครชอบเล็กชอบใหญ่ก็ มัดตามใจชอบแล้วเดี๋ยว จะมัดให้เสร็จก่อนนะคะแล้วก็คลิปหน้าเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีว่าเราจะมาทำอะไรให้ดูนะคะคลิปนี้ไปก่อนนะคะขอไปทำตัวให้ ไปทำไส้กรอกให้เสร็จก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ